วัดมหาธาตุวรวิหาร เมืองเพชรบุรีห้าร้อยกว่าปีที่วัดสร้างมา พระอารามหลวง แหล่งธรรมพระศาสนา ชาวคลองกระแชงศรัทธา ญาติโยมหลังมาเกื้อกูล ด้วยความมุ่งมั่นและด้วยความดี พระราชสุวรรณมุนี หลวงพ่อแคล้วพัฒนาคำจุน
วันนี้ได้เวลา สิบสี่นาฬิกาแล้วในนามของเจ้าภาพ พี่กุหลาบมาพี่ลาบมาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเชิญครับในฐานะเจ้าภาพ แล้วก็จะได้กราบอาราธนาพระคุณเจ้าขึ้นสามารถแสดงธรรมต่อไปหลังจากทางเจ้าภาพจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเชิญนะครับ ได้เวลาสมควรแล้วในนามของเจ้าภาพขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าขึ้นสามารถแสดงธรรมอานิสงส์ฌาปนกิจศพคุณย่าเจียนเบียงสวัสดิ์ขอกราบอาราธนาครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทางเจ้าภาพพร้อมด้วยทุกท่านตั้งใจกราบพระบูชาพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกาสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิกา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกา มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนัสสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนั สหปัญจศีลานิยาจามาตาติยามปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทาสีเล
สาธุ
นะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สา ธุ ยมาจะโลกาธิปติสัมปติกนัญชเลียทิวรังมยาจตาสันติทัสตาปราชกชาติกา เอเตตุธรรมังอนุกรรมปิมังปะชังอุกาสลาสนังกโรมิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อะทาสิเม อากาสิเม ญาติมิตา สขาจะเมเปตานังทักขินัง ทัชชาปุเพกตมนุสรังติติ ขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนมัสการ กราบนมัสการด้วยจิตกตัญญูกตเวทีในความเมตตา ของท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโสภิตวชิรธรรมเจ้าอาวาสวัดหนองไม้เหลืองและขอ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายและท่านคณะเจ้าภาพณ บัดนี้จะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในอนามตกถาพรรณนาถึงคุณธรรมอันเป็นเครื่องยังบุคคลไม่ให้ตายไปจากโลกนี้ ปรารภในงานบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานกิจซึ่งคณะท่านเจ้าภาพ มีคุณโยมอบตพิชิตคุณอุไรเบี่ยงสวาทเป็นเจ้าภาพและมี ประธานด้วยกัน ดังนี้หนึ่งคุณโยมแช่มคุณโยมรวมบุญเทศสองครอบครัวคุณโยมรอมน้อยสำราญสามครอบครัวคุณโยมกุราบัวทิพย์ สี่ครอบครัวคุณโยมประสิทธิ์เบี่ยงสวาทและห้าครอบครัวคุณโยมพันตำรวจเอกวัฒนาและคุณโยมชูชีพเกศรมาลา นี่ก็เป็นประธาน ในการจัดงานฌาปนกิจขึ้นในวันนี้ เพื่ออุทิศ ไปให้แก่ดวงวิญญาณของคุณย่าเจียนเบี่ยงสวาท ซึ่งท่านได้อำลาจากโลกนี้ไปแล้วอาตมาภาพก็ขอเรียกคุณย่าเจียนเบี่ยงสวาทเพราะท่านเองก็มีศักดิ์เป็นย่าของอาตมาภาพเช่นเดียวกัน เมื่อท่านจำจากพรากจากท่านทั้งหลายแต่ภายหลัง แต่ได้อยู่บำเพ็ญประโยชน์ ทั้งที่เป็นประโยชน์ส่วนตนของท่านและประโยชน์ส่วนรวม มาเป็นเวลายาวนานถึงเก้าสิบแปดปีด้วยกัน จริงๆเลขเก้าสิบแปดปีนี้เป็นเลขที่เรียกว่าเลขสวย หลายคนนี่คิดจะเอาไปแทงหวยกันแล้ว แต่เลขสวยนี่เขาเรียกว่าเป็นเลขของผู้ที่มีบุญ เพราะอาตมาทราบว่า คุณย่าเจียนนั้นเป็นคนที่ใจบุญสุนทานเป็นคนที่รักเด็กช่วยเหลือเด็ก มีอาชีพในเรื่องของการทำยาในการช่วยเหลือเด็ก มีกิจการงานบุญงานกุศลที่ไหนไม่ว่าจะเป็นงานบวชก็ไปร่วมเข้าไตกับเขาด้วยมีงานกฐินก็ไปร่วมด้วยช่วยกันเพราะฉะนั้นคุณโยมคุณย่า คุณย่าเจียนเบี่ยงสวัสดิ์จึงเป็นผู้ที่มีบุญ และอาตมาภาพเองก็มีโอกาสได้มาเทศในงานนี้เขาเรียกว่างานฌาปนกิจศพเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกัน เรียกว่าเป็นบุญของอาตมาภาพที่มีโอกาสได้มาแสดงพระธรรมเทศนาโปรดญาติโยมทั้งหลาย การจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับมาของคุณโยมย่าเจียนเบี่ยงสวาทในครั้งนี้ เป็นการจากครั้งสุดท้าย ย่อมยังความรักและความอาลัยให้เกิดแก่บุตรธิดาและญาติสนิทมิตรสหาย และท่านที่เคารพนับถือกันเป็นอันมาก อาศัยความกตัญญูกตเวทีของลูกๆ อาศัยความเคารพความรักความอาลัยของญาติสนิทมิตรสหาย หมายจะให้ดวงวิญญาณของคุณย่าเจียนเบี่ยงสวาทไปเป็นสุขอยู่ในสัมปรายภพ คณะท่านเจ้าภาพจึงได้จัดให้มีการบำเพ็ญกุศลอุทิศไปให้เป็นลำดับ โดยมีการเลี้ยงภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ จัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาขึ้นในขณะนี้และในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ก็จะมีการอาราธนาพระสงฆ์สวดมาติกาและพิจารณาผ้าบังสุกุลและฌาปนกิจศพในวันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาตรง ก่อนที่ร่างไร้วิญญาณของคุณย่าเจียนเบี่ยงสวาทที่นอนนิ่งอยู่ในโลงตรงหน้าของโยมทั้งหลายเบื้องหลังของอาตมาภาพนี้ จะทำการฌาปนกิจในวันนี้ ท่านกำลังบอกญาติโยมว่า ชีวิตของคนเรานั้น ในที่สุดก็มาถึงจุดนี้ด้วยกันทุกคนดังบทนิพนธ์ที่ว่า อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น มีหรือจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างทันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าช้าหรือเร็ว ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ เหลือเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติต้องทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้ร่างตนเขาก็เอาไปเผาไฟ ตอนนี้ท่านกำลังบอกอาตมาภาพและญาติโยมอยู่ว่า โยมต้องฟังดีๆ ท่านบอกว่า ร่างที่นอนอยู่ในโลงอยู่ตรงหน้า แต่ก่อนมาท่านก็เป็นเหมือนเช่นฉัน อย่างที่ท่านนอนอยู่ไซในโลงนั้น ไม่ช้าพลันฉันก็เป็นเช่นท่านเอ่ย เรียกว่าไม่เว้นแม้แต่พระผู้เทศหรือโยมผู้ฟัง ก็มีจุดหมายปลายทางเดียวกันคือความตายเป็นเบื้องหน้าเช่นกันทุกคนนั่นเอง บุคคลที่ได้รับการอาลัยอาวรณ์ตอนจากตาย หรือตอนที่จากไปแล้วก็แสดงว่าท่านนั้นเป็นผู้ที่มีคุณงามความดีติดอยู่ในจิตใจของท่านทั้งหลาย ดังเช่นคุณย่าเจียนเบี่ยงสวาทนี้ก็เข้าลักษณะที่ว่า อันคนดีตายเหมือนร่มไทรมาล้มหัก ผู้คนรักระลึกอยู่มิรู้หายญาติโยมทุกท่านการที่ท่านทั้งหลายได้สละเวลาทั้งกำลังกายกำลังใจและกำลังทรัพย์และโอกาสของท่านโอกาสเวลามาร่วมงานบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้ ท่านทั้งหลายได้ประโยชน์อะไรบ้างหากนึกไม่ออกบอกไม่ถูกอาตมาภาพจะได้กลั่นเอาสาระของการมางานศพให้ท่านทั้งหลายได้สดับศึกษา โดยย่อๆพอเหมาะควรแก่โอกาสเวลาประมาณสามข้อด้วยกัน ประการที่หนึ่งคือได้เห็นความดีของท่านผู้จากไปประการที่สองได้เห็นใจท่านเจ้าภาพประการที่สามได้เกิดความซึมซาบในสัจธรรมประการที่หนึ่งได้เห็นความดีของท่านผู้จากไปนั้นคือเห็นคุณค่าแห่งชีวิตของผู้วายชนได้เด่นชัดขึ้นการมองเห็นความดีของท่าน ทำให้เกิดการเทิดทูนบูชาอาลัยอาวรณ์ดังที่ท่านทั้งหลายได้นำ ดอกไม้ต่างๆมาจัดขึ้นบำเพ็ญขึ้นเป็นเรียกว่าเป็นการบูชาท่าน ดังเช่นคำที่ว่าดอกไม้ที่รายล้อมเข้าโอบอ้อมให้อุ่นใจ ด้วยรักและอาลัยด้วยสายใยที่ผูกพัน ดอกไม้ทุกๆดอกคือสิ่งบอกงานสร้างสรรค์ความดีนับอนันต์เพียรมุ่งมั่นตลอดมา ตราการทุกแห่งหนทุกผู้คนคร่ำครวญหา แต่ละดอกที่โยมเห็นนั้นคือเหรียญตาคงคุณค่าของความดีของคุณโยมนั่นเองฉะนั้นการที่ญาติโยมทั้งหลายมาร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณย่าเจียนนั้นก็เพราะคุณงามความดีของท่านนั่นเอง ประการที่สองได้เห็นใจคณะท่านเจ้าภาพซึ่งก็มี เจ้าภาพก็คือบุตรธิดานั่นเองการที่ท่านทั้งหลายนำซองปัจจัยก็ดี สิ่งต่างๆที่นำมาช่วยเหลือคณะเจ้าภาพก็ดีมามอบให้แก่เจ้าภาพที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักนั้นมิได้เป็นการอาลัยผู้ตายแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่เป็นเครื่องแสดงน้ำใจของท่านทั้งหลายน้ำใจก็คือน้ำที่หลั่งออกมาจากใจไม่ให้เรียกว่าไม่มีใครมาบังคับเรานั่นเองแต่ไม่มีน้ำใดๆจะสู้ น้ำใจได้ ท่านจึงกล่าวไว้ว่าน้ำบ่อน้ำคลองนั้นยังเป็นรองน้ำใจ น้ำไหนๆก็สู้น้ำใจไม่ได้การจะรู้ว่าใครมีน้ำใจหรือไม่มีน้ำใจก็ดูไม่ยากนะโยมอันคนดีมีน้ำใจท่านกล่าวไว้ว่า ยามเจ็บเขาก็ไปเยี่ยมไข้เรา ยามตายเขาก็มาเยี่ยมผี ยามมีเขาก็มาช่วยเหลือ แต่คนไม่มีน้ำใจนี่ดูไม่ยากเจ็บก็ไม่มาเยี่ยมไข้ตายก็ไม่มาเยี่ยมผีมีก็ไม่เคยจะช่วยเหลือ ถามว่ายามใดเล่าที่เราจะควรแสดงน้ำใจ หรือเห็นใจซึ่งกันและกันท่านสอนให้ดูเพียงสามยามคือยามจนยามเจ็บและยามตายสามจอนี้สำคัญมากต้องจำไว้ให้ดีนะโยมเป็นโอกาสพิสูจน์น้ำใจกัน เขาบอกว่ายามยากจนขัดสนมีผู้ใดเกื้อกูลเจือเจือจุนอนุเคราะห์แก่เราบ้าง ยามเจ็บไข้ได้ป่วยมีใครมาเยี่ยม มาเยี่ยมเรามาถามสารทุกข์สุขดิบเราว่าเป็นอย่างไรบ้างเจ็บป่วยเป็นอะไรหายหรือยัง ซื้อเขาเรียกว่าซื้อยาซื้อขนมซื้อของไปเยี่ยมและสุดท้ายยามจากโลกใบนี้ไปแล้วหมดลมหายใจไปแล้วยังมีใครบ้าง นะดูไว้มาร่วมไว้อะไรในการจากไปของเราบ้างเพราะฉะนั้นน้ำตาที่ท่านทั้งหลายหลั่งไหล หากเกิดขึ้นในวันฌาปนกิจศพนี้จึงเป็นเครื่องวัดราคาของคนได้ อย่างหนึ่งเช่นเดียวกันประการสุดท้ายประการที่สามคือการได้เกิดความซึมซาบในสัจธรรม ว่าชีวิตทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ต่างมีสิ่งที่หลีกไม่ได้เลี่ยงไม่พ้นทุกคนต้องประสบพบเจออยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าประการแม้ผู้นั้นจะมีอำนาจล้นฟ้าเงินตาล้นแผ่นดินก็หลีกหนีไม่พ้น หนีอะไรก็หนีได้แต่ที่หนีไม่ได้คือหนึ่งเราหนีความแก่กันไม่ได้นะโยมเพราะคนเรามีความแก่เป็นธรรมดา ประการที่สองคือเราหนีความไข้กันไม่พ้นเพราะคนเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ประการที่สามคือทุกคนต้องตายอันนี้เป็นสัจธรรมเพราะคนเรานั้นมีความตายเป็นธรรมดา ประการที่สี่คือต้อง ไกลจากคนรักของเราเพราะคนรักมีความพลัดพรากจากคนรักอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาเราต้องพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักที่ชอบใจเป็นเรื่องธรรมดา ให้รู้ไว้ไม่ใช่เป็นทุกข์แต่รู้ไว้เพื่อให้เตรียมการ นะ ประการสุดท้ายประการที่ห้าคือต้องเป็นไปตามหลักของกรรมคือเราทำกรรมดีย่อมได้รับผลดีเราทำกรรมชั่วก็ย่อมได้รับกรรมชั่ว เหตุนี้เราจึงควรละชั่วพระพุทธเจ้าจึงสอนให้ละชั่วทำดีทำจิตใจของเราให้ผ่องใสนั่นเอง เมื่อรู้เช่นนี้แล้วเราท่านทั้งหลาย จะได้รีบเร่งขวนขวายในการสร้างบุญกุศลคุณงามความดีเช่นเดียวกันกับคุณย่าเจียนนั่นเองเพื่อเป็นสิ่งที่เป็น อนุสาวรีย์แห่งชีวิตอันเป็นเครื่องที่ยังผู้คนทั้งหลายให้รำลึก นึกถึงในยามที่ทั้งมีชีวิตอยู่ และในยามที่จากไปเขาก็ยังนึกถึงยังคิดถึงเรา บุคคลที่ไม่ประมาท นะโยมย่อมขวนขวายทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ไว้จะเป็นเหตุให้ คือยามอยู่เราก็มีคนรักยามจากเราก็มีคนอาลัย ยามตายก็มีคนเสียดายคิดถึงเราหรือยามอยู่ก็มีผู้อุปถากยามจากก็มีผู้อุปถัมภ์และยามอยู่ก็มีคนเลี้ยงกายแม้ยามตายก็ยังมีคนเลี้ยงวิญญาณ ว่าเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต หากเราทั้งหลายคิดได้เช่นนี้ก็จะรู้ซึ้งถึงความเป็นไปของชีวิตว่ามีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นดำรงอยู่ในท่ามกลางและแตกสลายในที่สุดพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ยังกินจิ สมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมังแปลว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดทั้งปวงย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดาเช่นเดียวกันไม่มีใครหลีกพ้นได้ดังบท ธรรมานุสติที่ว่า แม้ซ่อนกายในกีบเมฆกลางเวหน ซ่อนกายากลางสมุทรสุดวิสัยจะซ่อนตัวในหุบเขาลำเนาไพรณถิ่นใดพ้นตายนั้นไม่มี จึงสรุปได้ว่าบุคคลใดได้อบรมสั่งสมความดีไว้เป็นอนุสาวรีย์แห่งชีวิต แม้จะละทิ้งสังขารร่างกายไปจากโลกใบนี้แล้วแต่ความดีที่ได้ทำไว้นั้นหาได้ล้มตายจากตามไปด้วย แต่ดำรงคงอยู่เป็นอนุสรณ์ให้คนผู้อยู่ข้างหลังดังเช่นเราทั้งหลายย้อนรำลึกนึกถึงตัวบุคคลผู้กระทำความดีอยู่เสมอ ดังเช่นความดีของคุณย่าเจียนเบี่ยงสวาทที่ติดตราตรึงใจท่านทั้งหลายอยู่แล้วนั้นเข้าลักษณะที่ว่าเกียรติคุณก็ปรากฏเกียรติยศก็ลือชาเพราะความดีที่ได้สั่งสมมาบัญชาให้ได้ความดีตอบแทนเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงรีบขวนขวายทำบุญให้ทานสร้างกุศลคุณงามความดีเอาไว้เสียแต่วันนี้ คือต้องเตรียมเสบียงคุณธรรมความดีบุญกุศลไปในภพหน้าให้พร้อมให้เข้ากับสำนวนที่โบราณท่านว่าเตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้งและเตรียมแบงก์ก่อนจะเดินทาง เพราะบุญนั้นเป็นเงาติดตามตัวไปทุกภพทุกชาตินะโยมบุญเป็นมิตรในทุกที่คอยช่วยเหลือเอื้ออารีห่างราคีปลอดโพยภัยบุญพิทักษ์บุญรักษาบุญนำมาบุญนำพาพบสุขใส แม้ชีพหลับ แม้ชีพลับดับดวงชีวีไปบุญส่งให้วิวัฒน์สวัสดีคนมีบุญแม้ตายไปแล้วนะโยมศพก็สวยศพก็หอมคือยิ่งหอมด้วยคุณงามความดีหอมไปร้อยปีพันปีการทำบุญสร้างกุศลคุณงามความดีนั้นนอกจากจะเป็นเสบียงสำหรับเดินทางไปสู่ปรโลกแล้ว ยังชื่อว่าได้สร้างสิ่งที่ไม่มีวันตายหรือว่าไม่สร้างในสิ่งที่ไม่มีวันตายให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง ดังบทนิพนธ์ที่ได้ประพันธ์ไว้อย่างไพเราะว่า นรชาติวางวายมะลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา สมด้วยพุทธภาษิตที่ยกขึ้นเป็นอุเทศเทศนาว่า อะทาสิเม อะกาสิเมญาติมิตาสขาจะเมเปตานัง ทักขินังทัชชาปุเพกตมนุสสรัง ติแปลความว่า เมื่อบุคคลหวนระลึกนึกถึง คุณประโยชน์ของท่านคุณธรรมของท่านคุณงามความดีของท่านที่บุคคลนั้น ได้กระทำไว้ให้แก่ตนในกาลก่อนว่า ได้ให้สิ่งนี้แก่เราผู้นี้ได้ทำกิจนี้ของเราผู้นี้เป็นญาติของเราเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายของเราดังนี้แล้ว ก็ควรให้การทักษิณาทานเพื่อบุคคลผู้ละโลกนี้ไปแล้ว อิมินากตปุญเยนะ ด้วยอำนาจบุญกุศลคุณงามความดีที่คุณโยมย่าเจียนเบี่ยงสวาทได้สร้างสมอบรมไว้ แต่ครั้งยังมีชีวิตอยู่นั้นประกอบกับอำนาจบุญกุศลทักษิณานุปทานกิจ ที่คณะเจ้าภาพและญาติมิตรพร้อมท่านสาธุชนทั้งหลายผู้มาร่วมงานในครั้งนี้ ได้กระทำอุทิศส่งไปให้เป็นลำดับนั้นจงเป็นวิถีแห่งบุญบันดาลให้ดวงวิญญาณของคุณโยมย่าเจียนเบี่ยงสวาทนั้น ประสบแต่สันติสุขในสัมปรายภพสมดังเจตนาปรารภของท่านคณะเจ้าภาพและบุตรธิดาญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทุกประการ อันหนึ่ง อันหนึ่งขออำนาจกุศลผลบุญนี้จงเป็นปฏิภรณ์ย้อนสนองให้ท่านคณะเจ้าภาพและญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภระปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ อาตมภาพรับประทานแสดงพระธรรมเทศนาในอนามตกกถามาโดยประสงค์ ขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุขอเรียนเชิญเจ้าภาพพร้อมด้วยทุกท่านตั้งใจกรวดน้ำพร้อมกันอิทังโน ญาตีนังโหตุ สุขิตาโหตุ ญาตโย ข้าพเจ้าขออุทิศผลบุญอันนี้ไปให้กับคุณย่าเจียน เบี่ยงสวาทผู้ที่ล่วงลับไป ขอด้วยญาติกาทั้งหลายจงได้รับ ในผลบุญที่ข้าพเจ้า อุทิศไปให้ ในครั้งนี้เทอญ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันโต สัพเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา สัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจาวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
ในนามของเจ้าภาพขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าทุกรูปที่ได้รับอาราธนาสวดมาติกาในศาลาบำเพ็ญกุศลขอกราบอาราธนานะครับ
ศูนย์รวมจิตใจชาวเพชรบุรี รี กว่าหนึ่งพันปี มีมาช้านานตระการตา ปฏิมากรรมล้ำค่า เคารพบูชาทั่วกัน สืบสานนานวัน พระปรางหายอดมีมา